ฟังด่วนอีชิอิกุมขมับช้างศึกทีมชาติไทยเจอปัญหาแข้งหลักเจ็บก่อนเจอจีน อาจจะต้องหาคน standby รอใครบ้างดีคอมเมนต์มากันได้ ด้านศุภชัยผงาดดาวซัลโวไทยลีก 2 ปีติด สร้างความมั่นใจก่อนช่วยทีมชาติไทย และถึงเวลาไปต่างประเทศแล้วเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกเหมือนเดิมนะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุย มุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันนะครับ รวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ หลังจากนี้จะโฟกัสเรื่องราวของทีมชาติไทยกันยาวๆ เพราะโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกจบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บุรีรัมย์ก็ฉลองแชมป์ไปแล้ว แต่ทัพช้างศึกของเราเนี่ยจะมีโปรแกรมนัดสำคัญในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ เป็น 2 เกมที่สำคัญสุดๆ ก็คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ไปเยือนทีมชาติจีนในวันที่ 6 มิถุนายน จากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านในวันที่ 11 มิถุนายนเจอกับสิงคโปร์ อิชิประกาศ 27 รายชื่อไปเป็นที่เรียบร้อย รอเรียกเข้าแคมป์ในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะครับ แต่ล่าสุดอิชิอิมีปัญหาที่ต้องปวดหัวพอสมควรครับคุณผู้ชม ทีมชาติไทยในเกมเจอจีนและสิงคโปร์เนี่ยผู้เล่นที่เป็นชุดหลักเจออาการบาดเจ็บเล่นงานเยอะมาก ตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วก็เจอข่าวร้ายไปแล้วก็คือนิโคลัสมิเคลสันเจ็บนะครับ ก็ไม่สามารถมาช่วยทีมชาติไทยได้ ซึ่งมิเคลสันเนี่ยโอ้โหเป็นกำลังหลักเลยนะ มาช่วยไม่ได้ก็ ปัญหาใหญ่แล้ว ก่อนที่ล่าสุดบดินทร์ผาลาที่เป็นอีกหนึ่งคนที่อิชิก็ใช้งาน เจ็บต้องถอนตัวออกไปและใส่ชานรงค์พรหมศรีแก้วมาแทน แต่ล่าสุดอิชิอิมีเรื่องที่ต้องลุ้นนะครับ หลังจบโปรแกรมไทยลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาล 3 นักเตะ ที่เป็นตัวหลักของทัพช้างศึกทีมชาติไทย 2 ใน 3 คือตัวจริง เจ็บนะครับ ไล่ตั้งแต่คนแรกคือพี่เจชนาธิปสงกระสินเจ็บ ต่อมาวิรเทพป้อมพันธ์เจ็บ แล้วก็สัตลักษณ์ไหประโคนที่เพิ่ง comeback กลับมาติดทีมชาติไทยก็เจ็บ ซึ่งในรายของพี่เจชนาธิปพูดก่อน พี่เจชนาธิปเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่ BG เอาชนะโปลิศเทโรนะครับ ซึ่งพี่เจเนี่ยเจ็บในช่วงครึ่งหลังนะครับคุณผู้ชม เป็นจังหวะที่พยายามเหยียดขาซ้ายเพื่อเล่นบอล ทว่าจังหวะลงพื้นเนี่ย เจ็บ พี่เจก็กุมไปที่บริเวณโคนขาหนีบนะครับจนต้องเดินออกมาข้างสนามมาปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะตัดสินใจเปลี่ยนตัวออกทันทีซึ่งอาการบาดเจ็บของพี่เจเนี่ยน่าเป็นห่วงโคนขาหนีบตรงเนี้ย มันเวลาสปรินต์อ่ะมันสำคัญใช่ไหมล่ะ เนี่ยต้องเช็คอาการบาดเจ็บ ต้องไปเช็ค MRI อ่ะในวันนี้นะครับซึ่งก็ต้องดูว่าเจ็บหนักไหมต้องพักเท่าไหร่ก็ลุ้นกันก็ภาวนาว่า เจ็บไม่หนักมากแล้วกันนะเพราะว่าพี่เจชนาธิปคือคนสำคัญของทีมชาติไทยชุดนี้อ่ะเกณฑ์ในชั้นว่าเกมที่เจอจีนนัดแรกอ่ะพี่เจสร้างสรรค์เกมได้ดีมากนะครับ ก่อนที่จะเจ็บแล้วเกมรุกทีมชาติไทยก็ drop ลง ผมว่าพี่เจคือคนสำคัญภาวนาเลยพี่เจอย่าเจ็บหนักมากแล้วกัน ยังไงก็ต้องใช้พี่เจชนาธิปอ่ะ น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะแต่อาการบาดเจ็บของพี่เจก็น่าเป็นห่วงอ่ะเพราะอย่างที่บอกว่าช่วงหลังเขาก็เจอการบาดเจ็บเล่นงานพอสมควรใช่ไหมแล้วนี่มันเป็นการเจ็บจากจังหวะการเล่นนะแล้วมันเจ็บเองด้วยอ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ก็ถ้าเกิดสมมุติว่า พี่เจเจ็บไม่หนักผมเชื่อว่าเขาช่วยทีมชาติไทยไปแน่นอนและยังมีข้อดีคือมันยังมีเวลาพักอยู่ตอนนี้ มีเวลาอาทิตย์กว่าก่อนเจอจีนใช่ไหมล่ะแต่ก็ ถ้าเกิดเจ็บแล้วต้องพัก1สัปดาห์ก็ไม่น่าทันเข้าใจป่ะเพราะ1สัปดาห์พักและกว่าจะกลับมาวิ่งกว่าจะอะไรอีกอ่ะมันต้องใช้เวลาพักฟื้นอยู่ก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรแล้วกันนะคือถ้าเจ็บมาพัก 1-2 สัปดาห์เนี่ย ไปไม่ได้แน่นอนอ่ะแต่ก็ภาวนาอย่าไปเจ็บเลยก็รอลุ้นนะ ซึ่งถ้าเกิดพี่เจชนาธิปเจ็บเนี่ยอิชิปวดหัวมากนะเพราะคนที่จะมาเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยมันมีแค่คนเดียวคือเจ้าเช็คสุประโชคที่เล่นได้เลย มีสุพนัทที่มาเล่นตรงนี้ได้ ถ้าจะเรียกใครหนึ่งคนมาแทนคุณผู้ชมอยากจะเรียกใคร ผมคิดออกตรงเดียวมิดฟิลด์ตัวรุก บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา ก็พร้อมแล้วได้ลงเล่นกับอุระวะไปแล้ว ก็บอกว่าเป็นคนที่จะมาทดแทน พี่เจชนาธิปกับตำแหน่งกับวิธีการเล่น แล้วบุ๊กอุระวะอีกแต่ก็ไม่รู้ว่าอิชิจะเลือกยังไงแต่ต้องลุ้นว่าพี่เจชนาธิปจะเจ็บหรือเปล่าด้วยแต่จริงๆไม่อยากให้พี่เจเจ็บอยากให้พี่เจลงสนามในเกมเจอจีนและสิงคโปร์อย่างมากนะครับแต่เราก็ไม่สามารถ บอกได้ว่า เขาจะเล่นได้หรือไม่ได้ก็ต้องรอเช็ค MRI นะครับ พี่เจเจ็บลุ้นกันวิรเทพป้อมพันธ์นี่หามออกเลยนะครับวิรเทพก็เป็นอีกหนึ่งคนสำคัญของอิชิอิกับ ระบบการเล่น 4-2-3-1 วิรเทพจะเป็นตัวออกบอลตัวเล่นเกมรับอยู่ตลอดซึ่งทีมชาติไทยในยุคอิชิวิรเทพคือ11ตัวจริงด้วย อันนี้ก็ส่งผลเหมือนกันนะครับ ก็รอดูแล้วกันวิรเทพก็ต้องไปเช็คอีกแต่วิรเทพเอาจริงๆเป็นคนเจ็บยากนะไม่ค่อยเห็นเขาเจ็บเท่าไหร่แต่คราวนี้เจ็บถึงขั้นต้องหามออกเนี่ยไม่รู้ว่าตันตะคริวหรือเปล่าแต่พอหามออกมันก็น่าเป็นห่วงนะ แต่ผมว่าอาการของวิรเทพเนี่ยอาจจะไม่ได้หนักมากเท่าไหร่ก็รอดูแล้วกัน คือถ้าวิรเทพไม่ไหวผมว่าตำแหน่งตรงกลางที่เป็นตัวแทนเนี่ยมันยังพอมีอย่างธนวัฒน์พิชาอุทายังมีตัวเลือกอยู่นะแล้วก็ที่เรียกมามันยังมีกฤษดากาแมนมี พีระดลฉ่ำรัศมีมีพี่ตังสารัชอยู่เย็นที่เล่นได้ คือตำแหน่งของเตอร์ถ้าขาด ก็ยังพอมีตัวทดแทนแต่ตำแหน่งของพี่เจเนี่ยคนที่ทดแทนยากขณะที่เจ้าพีสัตลักษณ์ไหประโคนนี่เจ็บจนต้องหามเปออกจากสนามเหมือนกันแล้วเจ็บไปที่แฮมสตริงด้วยนะครับ สัตลักษณ์นี่มีโอกาสที่จะไป ทีมชาติไม่ได้เหมือนกันเพราะเจ็บอาการน่าเป็นห่วงซึ่งแบ็กซ้ายก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเพราะก่อนหน้านี้มิเคลสันที่เล่นในทั้งแบ็กขวาแบ็กซ้ายเจ็บอีก แล้วสัตลักษณ์ก็คือเป็นตัวเลือกที่ผมมองว่าก็ถ้าเกิดพี่อุ้มเกิดอาการบาดเจ็บเล่นไม่ไหวสัตลักษณ์ลงมาก็ยังโอเคอ่ะเขายังมีประสบการณ์กับทีมชาติอ่ะ ถ้าสัตลักษณ์ไม่ได้เนี่ยก็ต้องหาตัวมาแทนซึ่งที่อยู่ในรายชื่อเนี่ยมันก็มีเกียรติศักดิ์เจมส์อุดม มี วันชัยจารุนงคารอะไรประมาณนี้ ก็รอดูแล้วกันโหปวดหัวแทนอิชิเหมือนกันนะคือ11ผู้เล่นตัวจริง ที่คาดว่าจะใช้ลงสนามเนี่ย เจ็บไปประมาณ 3-4 คนแล้วเนี่ยต้องหาคนมาแทนนะ คือถ้าพวกเขาลงเล่นไม่ได้นี่ส่งผลกระทบหนักมากนะ แต่ก็ยังดีที่อิชิอิเนี่ยมีเวลาซ้อม เกือบ10วันเนี่ยซ้อมตั้งแต่วันที่29นับรวมแล้ว 7-8 วันอย่างน้อยมันก็หาตัวทดแทนได้แล้วกันอาจจะใส่ภาพไม่เท่าแต่ผมเชื่อว่าอิชิเขาคงหาใครมาใส่ตรงนี้ได้ แต่ลึกๆแล้วช่วยกันภาวนาอย่าให้ใครเจ็บเพิ่มหรือคนที่เจ็บในเกมไทยลีกเนี่ยไม่ได้เจ็บหนักมากและเล่นทีมชาติไทยได้ช่วยกันภาวนาแล้วกันเพราะมันส่งผลกระทบจริงๆนะครับคุณผู้ชมเราไปแบบไม่ฟูลทีมเนี่ยมันเหนื่อยไงแต่เชื่อว่า อิชิอิยังมีเวลาซ้อมยังมีเวลา ให้ได้คิดแต่เดี๋ยวรอดูผลเดี๋ยวอัปเดตว่าใครเจ็บต้องถอนบ้างเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันผมเชื่อว่าวันอังคารน่ะรู้แล้วเพราะเดี๋ยววันจันทร์เชื่อว่าน่าจะต้องไป ตรวจกันนะทั้งพี่เจวีรเทพแล้วก็สัตลักษณ์ไหประโคนนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาว่ากันนะแล้วคุณผู้ชมคิดว่าใครจะมาแทนถ้าเกิด3คนนี้ต้องถอนตัวจริงๆคอมเมนต์เข้ามากันได้แต่ส่วนตัวไม่อยากให้ถอนเพราะอยากให้เขาไปเล่นแต่ก็ถ้าเกิดเจ็บก็ต้องถอนแล้วนะ จากนั้นนะครับก็อย่าไปดูอีกหนึ่งคนที่จะเป็นความหวังของทีมชาติไทยชุดนี้ครับสำหรับเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดนะครับในเกมนัดสุดท้ายของไทยลีกฤดูกาลนี้นะที่บุรีรัมย์ฉลองแชมป์นะครับเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยไปด้วยสกอร์ขาดลอยท่วมท้นนะครับ8-2 ศุภชัยใจเด็ดนะครับเหมาคนเดียว3ประตูนะครับยิงแฮตทริกก็ทำให้ศุภชัยเนี่ยคว้าดาวซัลโวไทยลีกปีนี้ไปครองนะครับด้วยการยิงไป21ประตูด้วยกัน ก็แซงวิลเลนโมต้าเท่ากับว่าศุภชัยใจเด็ดเนี่ย เป็นดาวซัลโวไทยลีก2สมัยติดต่อกันปีที่แล้วยิง19ปีนี้ยิง21เรียกได้ว่าสกอร์เยอะมากขึ้นกว่าปีที่แล้วศุภชัยก็แสดงเห็นว่าพัฒนามากขึ้นกว่าปีที่แล้วส่งผลสำคัญนะครับว่าศุภชัยใจเด็ดเขาจะเป็นกองหน้าที่ลงเป็นตัวจริงแน่นอนในเกมเจอจีนกับสิงคโปร์เนี่ย เขาได้รับความมั่นใจจากเกมลีกไปเต็มๆเขาอาจจะไปสานต่อในนามทีมชาติไทยก็ได้ยิ่งมั่นใจยิ่งส่งผลดีต่อทีมชาติไทยรวมไปถึงนะครับให้จับตาดูศุภชัยใจเด็ดผมมองว่ากับการเป็นดาวซัลโวไทยลีก2สมัยติดเป็นตัวหลักให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยด้วยอายุประมาณนี้ถึงเวลาแล้วที่เขาควรจะไปเล่นต่างแดน หวังว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้จะมีทีมในเจลีกเคลีกยื่นข้อเสนอให้ความสนใจในตัวของศุภชัยและดึงไปร่วมทัพผมมองว่าศุภชัยถ้าอยากจะยกระดับเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยฝากความหวังไว้ได้เล่นให้เข้ากับศุภโชคศุภณัฐหรือพี่เจชนาธิปศุภชัยต้องไปเล่นต่างประเทศและจะแข็งแกร่งขึ้น แน่นอน 100% นะครับผมอยากเห็นศุภชัยไปก็หวังว่าจะมีทีมสนใจไปผมว่าไป เขาจะเก่งขึ้น แล้วเขาจะแข็งแกร่งขึ้นในหลายๆเรื่องสำหรับเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดนะครับก็ยินดีด้วยกับดาวซัลโว2สมัยติดไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำได้แต่ศุภชัยทำได้ก็ปรบมือในความยอดเยี่ยมตรงนี้นะครับคือพูดง่ายๆว่าศุภชัยใจเด็ดเนี่ย ไปไปมาๆนะครับเขาลงเล่นให้กับบุรีรัมย์ไป261เกมเนี่ยยิงไป81ประตูกับ27แอสซิสต์ครับคุณผู้ชม ยิงประตูเยอะมากนะสำหรับศุภชัยใจเด็ดเนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดาว่ะ คือยิงนี่จะ100ลูกให้กับ ศุภชัย แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดในไทยลีกอย่างเดียวเนี่ยอันนี้81ลูกรวมทุกรายการนะแต่ถ้าในไทยลีกเนี่ย209นัดอาร์มยิงไป64ประตูกับ22แอสซิสต์อ่ะเฮ้ยเป็นค่าเฉลี่ยที่เยอะมากเลยนะครับก็หวังว่าศุภชัยจะไปฟอร์มดีกับทีมชาติไทย เกมเจอจีนกับสิงคโปร์สำคัญผมเชื่อว่าสเกลต่างประเทศจะดู2เกมนี้ด้วยถ้าอาร์มยิงประตูได้เนี่ยแล้วพาทีมชาติไทยชนะมีโอกาสที่จะได้รับความสนใจแล้วได้ไปต่างประเทศก็รอดูแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เรื่องราวของทีมชาติไทยที่ต้องซุยมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับรวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคอมเมนต์เข้ามากันได้สวัสดีครับ